มาถึงช่วงสุดท้ายครับ คุณผู้ชม ช่วงนี้น่าตื่นเต้นเหลือเกินนะครับมีหางมีโชคนะครับ
ปีที่คุณยิ่งยงเกิดคือปีขาน
โอ้ปีขามีหัวเสืออยู่ตรงนี้นะครับทั้งหมดนะครับตัวเสือนะครับครึ่งหนึ่งของเสือนั่นเองนะครับมีอยู่ทั้งหมด6แผ่นป้ายแล้วนะครับ
ครับ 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 ครับ
สิ่งที่เราต้องการก็คือว่าพยายามที่จะหาส่วนหางมาเติม ถ้าเกิดเติมหางได้นะครับ1คู่เข้ากันปุ๊บรับไป 10,000 บาท
ครับ
นะฮะถ้าได้หมดเลยทั้ง6ป้ายนะ6คู่นี้นะครับจากหมื่นเป็นแสน
โอ้
นะฮะ
โห
60,000ใช่ไหมเป็น600,000โบนัสของเรารับกลับบ้านไปเลย
ครับ ครับ ผมบอกคุณแล้วผมจะเอา600,000ใช่ไหมเมื่อกี้ตอนที่เปิดป้ายใช่ไหม
เอาไปเลยครับขอให้คุณได้ครับหาหางให้เจอแล้วกัน
ฮะ และ
เริ่มที่แผ่นป้ายหนึ่งนะครับสีกัปตันลองไลฟ์ เครื่องปรับอากาศไดกิน มันฝรั่งกรอบกรอบ แคริ่ง ซูซูกิสวิง ออร์แกนิก พอน นิวตันสุกี้ภัตตาคาร T3 Facial Foam จอห์นสันเบบี้โลชั่น Weekend Tour ยาหมองตราถ้วยทอง12แผ่นป้ายนี้นะครับมีอยู่6แผ่นป้ายนะครับที่มีหางเสืออยู่หาให้เจอนะครับ
ครับ
แผ่นป้ายที่1ที่พี่ยิ่งยงจะเลือกนี้จะเลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ
ได้กินครับ
มาแล้วครับป้ายที่1นะครับขอบพระคุณมากนะครับต่อไปป้ายที่2จะเลือกแผ่นป้ายไหนดี
ซูซูกิครับ
มาแล้ว2แผ่นป้ายแล้วนะครับมาแล้วครับยังเหลืออีก4แผ่นป้ายครับมาลุ้นกันเลยจะเลือกแผ่นป้ายที่3แผ่นป้ายไหน
ครับ นิวตัน คุณไปเลือกเลยผมจะเก็บเองไป
ส่งมาทางนี้ครับนิวตันเดี๋ยวผมไปไว้ตรงนู้นเองนะครับผม
ครับผม
เลือกเอง
เอาละ แผ่นป้ายที่4ครับจะเลือกแผ่นป้ายไหน
วิกแอนทัวร์
Weekend Tour นะครับ
Weekend Tour นะครับมาทางนี้แล้วโอ้โห Weekend Tour แผ่นป้ายที่5ครับ
จอห์นสันเบบี้โลชั่นนะครับ
จอห์นสันครับ
จอห์นสันเบบี้โลชั่นนะครับมาแล้ว
ผม หยิบไม่ถึงที่คอ
ล่วงล่วง
ขอบคุณมากครับ
ล่วง ล่วง
ปิด
เอาล่วงเอาเก็บไปเลย
มาถึงคู่ที่1เลยเครื่องปรับอากาศไดกินหางเสือหรือไม่หางเสือ
หางเสือ
ว้าว หางเสือ ได้แล้วนะครับต่อไป ซูซูกิสวิง หางเสือหรือไม่หางเสือ
หางเสือ
ว้าวเฮ้ สองหางเสือแล้วครับผมเอาล่ะคราวนี้
เป็น 20,000แล้วนะครับ
20,000แล้วนะ
20,000 แล้วครับ
เอาละ
โอ้เราต้องสะสมให้ได้นะครับทั้งหมด6คู่เลยนะครับต่อไปนี่ไหมนิวตันสุกี้ภัตตาคารหางเสือไหมหางเสือ ว้า โอ้โหนี่เป็นหางมังกรนะครับผมโอ้นี่นะครับโอ้
โอ้ ก็เอาแค่
มันฝรั่งกรอบ
50,000พอ
มากกว่า20,000ไหมหางเสือไหมหางเสือว้า อันนี้ก็คงจะเป็นหางลานะฮะต่อไปจอห์นสันเบบี้โลชั่น หางเสือไหม
หางเสือ
ชื่อปุ๊บ
หางเสือ
ไป หางเสือไหม ว้าว นะฮะหางหนูนะครับ
ผมดูรายการอาทิตย์ที่แล้วก็มีแถมตรงนี้มีแถมใช่ไหม
อ้าวในเมื่อคุณอยากให้แถมเราก็แถมมาแถมอีกหนึ่งป้ายแล้วกันนะ
อีกหนึ่งป้ายป้ายไหน
เลือกเอาเลย
ป้ายไหนเลือกเอาเลย
เอาละพรนะครับ
พอนะครับอันนี้ดูซิว่าจะได้อีก10,000หรือไม่หางเสือไหมหางเสือ
ต้อง นะ
วันนี้นะครับพี่ยิ่งยงนะครับแหมเยี่ยมจริงๆได้ไป3คู่แต่ต้องเฉลยที่เหลือก่อน
ครับผม ครับผม
ครับครับ
นะฮะไอ้สูงๆเดี๋ยวผมจัดการเองคุณหม่ำเพราะเดี๋ยวคุณเมื่อยแล้วแบบว่า
โอเค
ผมต้องขี้คอย
ไม่สบายขึ้นมา
ไม่ไหว
อันนี้เป็นหางอะไรครับ
1 2 3
หางเสือ
หางวัวนะครับ
ต่อไป T3 Facial Foam นะครับ
T3 Facial Foam
โอ้โหนี่เสือ
เป็นหาง โอ้โห
หางเสือนะครับ
แคริ่ง
1 2 3หางเสือนะครับ
ครับ โอ้โหหางเสือนะฮะอยู่ตรงนี้
ยาหมองตาถ้วยทอง
หางเสือ
หางหมานะครับ
ออร์แกนิกต้องเป็นหางเสือไหม
1 2 3หาง
หางเสือ
หางเสือนะครับอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับเฉลยไปหมดแล้ว
เสือนะครับ
ครับผม
สามหางเสือวันนี้รับกลับบ้านไป
30,000 บาท
30,000